Welcome to the classroom.
ติวเตอร์ภาษาอังกฤษคนนี้ สอนได้ทั้งเด็ก สอนนักธุรกิจ สอนแม้กระทั่งชาวต่างชาติ แต่ยกเว้น เขาคนนี้
มองอะไรอะครับ หน้าเหมือนผัวคุณเหรอ
ถ้าจะให้พูดได้เลยก็คงไม่ทันหรอก
H
H
H เหมือนไล่หมาชิวๆอ่ะ
H T
แต่ถ้าจะให้แค่สอบผ่านอะมันมีอีกวิธีหนึ่งที่ติวเตอร์เขาทำกัน
วิธีอะไร ทุกคนนี่ เพลงครูกู
I'm good and I'm glad to meet you guys.
ครูเขาบอกว่า เขาเป็นกูไปติดเตาแก๊สมาถอดปลั๊กไก๊
Okay, let's start interview.
โอเค ตั้งโต๊ะแดกเลย ครูเขาหิว
วันนี้ต้องคุยกับฝรั่งให้ได้อย่างน้อย 3 คน
How are you? How are you? How are you? Hey, who are you? เอ้ย Who are you? I fine. Who am I?